บักลาจ้าเอ้ยอยากเจอถ้าได้เจอเดี๋ยวเฝ้าจอ
เอื้อยครับ เอื้อยครับ
นี่ก็เล่นด้วย
เอ๊ะเอื้อยครับ
เออ
หน้ามาทำไมกูกำลังคุยกับพี่กูอยู่มารยาทมึงจะมีไหมมึงเป็นใครมาจากไหนนะนะไม่ต้องมาเสนอหน้าเลยนะไม่อยากจะคุยด้วยแอลอีนี่อีหวะ
นี่มึงฟังบ้างนะมึงคิดว่ามึงสวยนักเหรอฮะมาด่าผัวกูทำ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 เลยมึงคิดว่ามึงสวยมากเหรอฮะมาด่ามาด่าผัวกูทำทำมึงคิดว่ามึงสวยมากเหรอฮะด่ากูนักหนาพูดดีกันก็ได้
บอกมัน
หยุด
กูเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่เขาไม่ชอบ
ไอเนี่ยเขาไม่ชอบ
ไอ้เนี่ยไม่ชอบ
หนูเคลียร์ให้แล้วครับพี่ค่ะ
ขอบใจมากนี่ที่รัก
พูดจาดีมากเลย
น่ารักเหลือเกินน่ารัก
พี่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 
รักเมียไง
ยังทำก็
โอ้โห
เมื่อกี้จะถึงแล้วนะ
บอกให้บ้วนลิตาลีนไปบ้วนทำไมน้ำทะเลสาบอะ
เห็นมันเขียวๆมัน
มานี่
ไม่ต้องเลยฉันน่ะโกรธแกแล้วพี่สักกะเลน
แหม สะบัดสะโบกก่อน
แกทิ้งฉันไปได้ยังไงอ่ะทิ้งตังค์ให้สี่สิบบาทบอกจะส่งเงินเด้าเงินเดือนมาให้ก็ไม่เห็นส่งมาเลย
เงินเดือนพอเงินอื่นไม่ต้องนี่นั่งก่อนนั่งก่อนนี่น้องหรือแม่วะเนี่ยฮะ
ฉันอึดอัดอ่ะ
นี่ไอ้ที่ไม่ได้กลับมาเพราะในเมืองมันวุ่นวายมันมีเรื่องที่พี่ต้องสะสางต้องเคลียร์ตอนนี้เคลียร์จบปุ๊บก็เป็นห่วงน้องก็เลยกลับมาวันนี้มีทั้งเสื้อผ้าของใช้
โอ้โห อ่า อ่าฮะ
และก็เงินอีกหนึ่งก้อนเอามาให้
เอาไม่ฉันอ่ะ
อยากได้ไหม
อยากได้ดิ
และหยุดพูดมากเสียเดี๋ยวนี้เลยนี่
ไม่เคยพูดมาก
เพื่อนมาด้วย
น่าเบื่อมาก
สวัสดีครับ
เพื่อนเอาเพื่อนมา
มาคนเดียวไม่พอพาเพื่อนมาอีกแล้วเพื่อนพาใครมาน่ะตัวอะไรน่ะ
ทำไม
นี่เมียค่ะเมีย
เอ่อคุณอย่าให้เขาโมโหมากครับ
โอ้ย ทำไมอ่ะ
ทำไม
ผมเหม็นครับ
ทำโมโหและกลิ่นออก
คือคุณชื่ออะไรครับคุณคนสวย
ฉันน่ะเหรอฉันมีชื่อว่าเฉลา
อะไรนะฮะ
ชื่อว่าเฉลา
ทำไมรูปร่างก็ดีชื่ออีแพมล่ะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
จันแรม
ฉันแลม
ไม่ได้มาคนเดียวนะมีเพื่อนมาอีก
ฮะ
อยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอกอีกสามคนน่ะ
มีไปสามคน
ครับ
โอ้โหลมจะจับมากันแค่นี้เนี่ยฉันยังไม่รู้ว่าจะเลี้ยงไหวหรือเปล่าเลยแกทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ยพี่จักรี
ทำไม เอ๊ะก็บอกว่าพี่มีของมาแค่ต้อนรับก็พอแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพี่เนี่ยไปนอนก่อนก่อนฟ้าสางก็จะเข้าเมืองหลวงแล้ว
โอ้โห
เอางี้ไปต้อนรับเพื่อนเข้าบ้านจะเอาตังค์ไหม
เอา
เอาก็ไปนี่กิริยามารยาทนะที่สอนไว้ไปไปไป
โอ้ฉันที่หนึ่งอยู่แล้ว
ทำไม่ดีไป
โอ้ย
ขอบคุณครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
เบลเมียนั่งดูไหนวะเนี่ยอ๋อ
อืมเออขอบคุณค่ะ
ครับ
โอ้
เออเดี๋ยวไปเจ้าไปต้อนรับแล้วกันนะ
ขอบคุณครับ น้องเขาน่ารัก
อืมโอเค
ไปต้อนรับมา
เหนื่อยใจเหนื่อยใจจริงๆเหนื่อยมากต้องมาต้อนรับใครอีกก็ไม่รู้
แฟนคลับ
สวัสดีครับ
หวัดดีจ้ะแล้วก็กองไว้ตรงนั้นแหละจ้ะอุ้ยทำไมรูปร่างหน้าตาหูยขมุกขมัวสกปรกขนาดนี้นี่เธอเป็นใครอ๋อมากับพี่ศักดินใช่ไหมอ๋อนี่จะมาอาศัยบ้านฉันอีกเนี่ยนะจ๊ะขอโทษนะคะรูปร่างหน้าตาเนี่ยดูไม่ได้เลยสกปรกมากไม่ชอบนะคะบ้านนี้ไม่ต้อนรับบอกได้คำเดียวเลยว่าบ้านหลังนี้น้ำไม่ไหลไฟดับข้าวดิบ
ผม
เชิญค่ะ
มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย เขาด่าไม่หมดเลย
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เอา
เออ
แล้วก็มาว่าผมได้ไงผมมากินข้าว
อ๋อเนี่ยขอโทษนะจ๊ะฉันไม่ต้อนรับจ้ะก็บอกแล้วว่าไม่ต้อนรับทางนู้นนะจ๊ะไปทางนู้นเลยจ้ะทางนี้ไม่ต้อนรับนะคะเพราะว่าคุณนะรูปร่างสกปรกมากฉันไม่ชอบนะจ๊ะไม่ชอบพูดด้วยเอ๊ะพูดแล้วยังเถียงอีกทำไมเป็นคนชอบเถียงขนาดนี้คะโอ๊ยหน้าตาแบบว่าดูไม่ได้เลยสกปรกมากไม่น่าไว้ใจเลยค่ะบ้านหลังนี้น้ำไม่ไหลไฟดับข้าวเด็บ เชิญค่ะ เชิญหมอ
ใส่ชุดเมียเขาด้วย
งงอะไรงงอะไรเอ่ย เออ
มึงไปคุยกับเขาที่ไป
ว่าไงว่ามาเลย
โอ้โหไม่ไม่กล้าเข้าหาผู้หญิง
สวัสดีครับ
นี่
หวัดดีค่ะเป็นใครมาจากไหนคะนี่คะมันมานั่งคุยตรงนี้เลยค่ะเป็นใครคะไม่ต้องเขินเลยค่ะคุณขามากันสองคนใช่ไหมคะคือว่าแบบว่าจะไม่ชอบนะคะจะไม่ชอบคนตัวเล็กแล้วก็ถ้าหากว่าคุณนะไม่ติดขัดอะไรแล้วก็เออฉันอยากเป็นลูกเออแบบว่าหน้าตาคุณยิ้มแย้มแจ่มใสมากเลยค่ะขอบคุณ คุณตาลอยแล้วอ่ะเพื่อนเพื่อนตาลอยน้ำไม่ไหลไฟดับข้าวเด็บ
มึงไปคุยอะไรกับเขาอ่ะ
กูไล่แค่สวัสดีครับ
เออ
ได้แค่หวัดดีครับ
แค่นั้นแหละตาลอยแล้ว
มายืนรออะไรหิวน้ำไม่ใช่เหรอ
เห็นคุยกันสักพักเลย
รำคาญมากเลยทำไมพูด
เดี๋ยวขอให้
ทำไมเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องขนาดนี้เนี่ย
ขอโทษนะครับคุณ
นี่ฉันบอกแล้วไงว่าบ้านหลังนี้น้ำ
รบกวน ขอน้ำดื่มสักแก้วหนึ่งได้หรือเปล่าครับพอดีว่าเพื่อนผม
อ้าว
เออ
คอแห้งหิวน้ำ
น้ำไหลจุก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 เลยค่ะ ข้าวฟูเต็มหม้อเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงตีน้องกูไอ้เวร
กูแก้แค้นให้หลานกู
โอ้ยมึงนี่
หลานกูได้แค่หวัดดีครับ
บักลาครับบักลาครับ
บักลา
บักลาครับ ผัวเอ้ยรับสิโทรกลับไปหาเด้อ บักลาจ้าบักลาจ้าเอ้ยอยากเจอถ้าได้เจออย่าเฝ้าจอ
ตีบักลาแม่งเลย
เฮ้ย
อืม
ใครอ่ะ
อย่างนี้นะไอ้น้องสาวที่เดินมาก็เล่าให้ฟังไง
ใครครับเอื่อยครับ
นี่ก็เล่นด้วย
เอ๊ะเอ้ยครับ
เออ
นี่นี่นี่มายืนตรงนี้นี่เดี๋ยวอ้วกครับ
ไม่อ้วกไม่อ้วก
เหม็นเหม็น
ให้มาต้อนรับแล้วมายืนบักลงบักล่าเลยนะ
น่ารัก
บักลา
เออบักลานั่นแหละเหมือนกัน
ใครอ่ะ
เพื่อนไงทาราไง
ไม่บอก
แล้วคนนี้คือใครสักนิน
น้องสาวคนเล็ก
น้อง
มีคนเดียวด้วยจันแรม
อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะชื่อว่าชาลายค่ะ ยังไม่ยังไม่มีแฟนนะ
ปากเป็นไรนะลิ้นเลิ้นนะ
ชื่อ
เจอผู้ชายมันก็ต้องมีจริตจักร้าหน่อยไหม
เอางี้นะ เดี๋ยวไปพักผ่อนดีกว่าเช้าต้องเข้าเมืองแต่เช้าเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปนอนห้องโถงเลยนะเดี๋ยวไปปลุกตีห้าเตรียมตัวเข้าเมืองหลวง
ได้เลย ยังไงก็ไปเรียกแล้วกันนะ
อ่ะตัวเล็กนอน
แล้วนอนที่ไหนในห้องไหนอะ
ไปนอนห้องโถงไอ้สายันพาไปนอนห้องโถงเลยไปไปไปแยกย้ายเข้าห้องพักไป
ไป เดี๋ยวไปนอนกับเรา
ขอบใจมากนะ
ไปไป ยอดรักไป รางวัลครับ